สาม สี่ action
สวัสดีค่ะหนู ตรงนี้เป็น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  สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นเป็นพื้นสวนที่ ให้ สำหรับเป็นพื้นที่ ออกกำลังกายสำหรับคนตาบอดค่ะ
พร้อม
สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นบริเวณสวน ที่ออกกำลังกายสำหรับคนตาบอดค่ะ
มี ที่ไว้สำหรับให้ผู้พิการทางสายตานะครับ เล่นแล้วก็สัมผัสนะครับ
ปวดหลัง ตรงนี้
ก็จะมีอักษรเบรล บอกว่ากลิ่นตรงนี้คืออะไรนะครับ เพื่อให้ผู้ผู้พิการเนี้ย ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเราที่เป็นคนตาดีนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ตอนนี้นักเรียนกลุ่มวันอาทิตย์ก็ทบทวน ดอกบัวกันนะครับนะครับ เป็นพื้นที่ ที่เราเตรียมฉากหลังไว้นะครับ ชิ้นนี้ของคุณแม่หวานนะครับ นี่ของคุณป้าไก่ครับ ชิ้นนี้ของคุณแม่นานะครับ นี่ของคุณ พี่สุพีนะครับ นี่ของพี่บัวครับ ชิ้นนี้ของพี่เนตรนะครับ พอเสร็จจากการทบทวนดอกบัว เราก็จะมาเรียนรู้ดอกเยอเบล่ากันนะครับ วันเสาร์นี้เรามีนักเรียนหกท่านนะครับ ทุกคนเริ่ม ศึกษาเรียนรู้ดอกเยอบิล่าครับ วันนี้มีดอกเยอบิล่าสีชมพูด้วยนะครับ นักเรียนกำลัง เรียนรู้ งานชิ้นที่สามนะครับ จะเป็น ลักษณะที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป เราเตรียม พื้นหลังไว้ก่อนนะครับ โดยลักษณะเปียกบนเปียกให้สีไหลย้อน ย้อยมานะครับ แล้วก็ เอาดอกเยบิล่านะครับ แทรกเข้าไป ของคุณแม่นาเริ่มแล้วนะครับ อาหารกลางวันครับ